เคยเป็นเมืองเก่ามาครั้งก่อนเมืองอยู่สูงที่ดอนเรียกจันทราบุรีนั่น แล้วย้ายมารุ่มแม่น้ำจันทร์ มีอายุมัน นานกว่าพันปี เปลี่ยนแล้วเมืองชื่อใหม่นั้น ทุกคนรู้กัน ชื่อจันทบุรี สิบอำเภออยู่ในท้องที่ผลไม้มากมีอัญมณีมีมากที่จันทร์ อำเภอเมืองอำเภอท่าใหม่ อำเภอขลุงไม่ไกล เหมือนอำเภอมะขามนั่น ไปอำเภอโป่งน้ำร้อนกัน ป่าเขาพฤกษ์พัน เรียงเป็นทิวแถว งามอำเภอแหลมสิงห์ อำเภอสอยดาวสวยยิ่งงามเพลิดเพลิว นายายอามแก่งหางแมวชื่อนี้สุดแถวอำเภอเขาคิชฌกูฏเอ่ย สวัสดี ที่จันทบุรี เมืองจันทร์พันปี เพลงนี้ สภาวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรีได้แต่ง แล้วก็ บอกเรื่องราวโดยเฉพาะที่สำคัญคือสิบอำเภอในจังหวัดจันทบุรีปัจจุบัน ซึ่งในสมัยก่อนนั้นในสิบอำเภอนี้นะครับก็ มีอำเภอใหญ่ๆอยู่เพียงแค่สี่อำเภอนะฮะ คืออำเภอเมือง อำเภอมะขาม อำเภอ ท่าใหม่ แล้วก็ อำเภอขลุง แล้วก็มีอำเภอแหลมสิงห์อะไรเนี่ยฮะสี่ห้าอำเภอนี่ ต่อมาเนื่องจากบางอำเภอนั้นมีขนาดใหญ่กว้าง มีทรัพยากรทรัพย์ในดินสินในน้ำ มาก ก็เลยต้องแยกเป็นกิ่งอำเภอ ดังเช่น อำเภอมะขามนับ ว่าเป็นอำเภอที่ใหญ่แต่ผมอยู่นี่นะฮะ ใหญ่มากครับ แล้วก็เป็นพื้นที่บนภูเขา จะมีภูเขามาก จังหวัดจันทร์ต้องกล่าวไว้ว่า มีภูมิประเทศ อาจกล่าวได้ว่าสมบูรณ์แบบ อาจจะไม่ที่สุดในประเทศไทยแต่ว่า น่าจะอยู่อันดับต้นๆที่มีทรัพยากรครบถ้วน มีทะเล มีน้ำตกมีภูเขา มีทรัพย์ในดินมีพลอยมีแร่ มีทรัพย์บนดิน ซึ่งบางอย่างก็คนสร้างขึ้นมาเองเช่น ผลไม้พืชพันธุ์ทั้งไม้ยืนต้นไม้ผล ทุเรียนขึ้นชื่อเงาะมงคุดนะ ลังสาดลองกอง ระกำนะฮะสมัยก่อนก็มีนะทุกวันนี้ก็จะมี มาแทน เรียกว่าคล้ายๆระกำมันนึกไม่ออกแล้วบางทีสัญญาดับก็นึกไม่ออกเลยนะครับ ลองกอง เอา อันนี้ก็บางคนก็สร้างขึ้นมาเองบนภาคพื้นที่มีความสมบูรณ์ทางแร่ธาตุทางดิน ผมกล่าวมาที่ว่าอำเภอมะขามมีขนาดใหญ่นั้น ต่อมาแยก ส่วนหนึ่งในทางตะเคียนทองคลองพลู ทางตำบลคิชกูฏทางนั้นนะฮะ เป็นกิ่งอำเภอเขาคิชกูฏแยกจากอำเภอมะขามนะครับ แล้วก็ ไม่ทราบว่าไม่แน่ใจว่าโป่งน้ำร้อนนี่อาจจะมีมาก่อนใหญ่ในสี่ห้าอำเภอมาก่อนละ หรือว่าอาจจะแยกมาจากอำเภอมะขาม แล้วก็อำเภอสอยดาวเนี่ยอาจจะแยกมาจากอำเภอโป่งน้ำร้อนนะฮะมันแยกมาอย่างนี้นะครับเหมือนกับ ที่ว่า จังหวัดบางจังหวัดที่งอกเพิ่มขึ้น ก็แยกมาจากอำเภอกลายเป็นจังหวัด บางจังหวัดจังหวัดใหญ่มากก็แยกเป็นอีกจังหวัดหนึ่ง เหมือนกันครับอาที่แน่ๆที่ผมทราบแล้วกันถ้าพูดอาจจะไม่ทราบมันอาจจะผิดพลาด อำเภอคิชกูฏปัจจุบันนะฮะเดิมทีก็ขึ้นกับอำเภอมะขาม แล้วแยกเป็นอำเภอคิชกูฏ ในสมัยที่มี ที่ควรจะกล่าวเลยครับมงกุฎของเมืองจันทร์เขากล่าวไปอย่างนั้นว่ามงกุฎของเมืองจันทร์นั่นคือเขาคิชกูฏเพราะอยู่บนที่สูง แล้วก็ เขามีนิราศว่า อ่า ถึงสี่แยกเขาไรยาไม่ช้าเลยแล้วไปเคยเชยคลองขวางหนทางมาต่อจากนั้นถึงกระทิงประวิงจิตหวนให้คิดถึงกระทิงยิ่งหนักหนาโอ้กระทิงที่รักประจักษ์ตามาอยู่ป่าเปลี่ยวใจไหมกระทิง <laughs> เป็นนิราศแต่เป็นเป็นท่านธรรมสาโรภิกขุแห่งวัดบวรนิเวศซึ่งเป็นชาวตราด ท่านได้กล่าวไว้ในเรื่องพระพุทธบาทเขาคิชกูฏจันทบุรี นะ ก็แยกเนี่ยเป็นมงกุฎ ของเมืองจันทร์ เพราะว่าในสมัยหนึ่งฝรั่งก็ไปตั้งห้างฝรั่งอยู่ข้างบนนู่นไปส่องดูส่องอะไรก็แล้วแต่กล่องส่งทางไกล อันนี้ก็พูดเรื่องภูมิประเทศภูมิศาสตร์ของเมืองจันทร์โดยสังเขปตามสไตล์เรื่องเล่ามหากรุง ก็ ขับไปพูดไปนะฮะ เป็นการสร้างคอนเทนต์เล่นๆเพราะว่าขับเงียบๆมันก็ไม่ดังนะฮะ เราพูดมันถึงดัง สวัสดีครับ